ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์จัดงานมอบรางวัลดีๆให้กับนักธุรกิจแล้วก็เจ้าของแบรนด์ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับงานมอบรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี 2566 หรือ Manager Award 2023 นะคะที่จัดโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียนนะคะสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทยจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์ จักรพันธ์นะคะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวและหนึ่งในนักธุรกิจนะคะเจ้าของแบรนด์ที่ผ่านการคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพให้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้คือแบรนด์ PP Skincare นะคะภายใต้การบริหารงานโดยคุณปานปาน CEO และคุณอาริยานะคะแล้วก็คุณวันดีทีมผู้บริหารจากทางแบรนด์เข้าร่วมรับรางวัลอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ສະບາຍດີ ກ່ອນອື່ນເນາະ ຂໍອະນຸຍາດແນະນຳຕົວກ່ອນເດີ້ ຕົວຂ້ອຍເອງກໍໄດ້ຊື່ວ່າປານເນາະ ເປັນເจ้าของแบรนด์ของแบรนด์พีพีเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเนื่องในโอกาสที่ว่าได้พาตัวแทนหรือแม่ทีมใหญ่ได้มารับรางวัลใหญ่อยู่ไทยนี่เนาะ
สบายดี ชื่อวันดีเด้อเป็นแม่ทีมใหญ่ของแบรนด์พีพีนี่
โดยสบายดี ชื่ออาริยาเด้อ เป็นแม่ทีมใหญ่ของแบรนด์พีพี
รางวัลผู้บริหารดีเด่น รู้สึกแบบตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจ โดยทางแบรนด์พีพีเนาะก็ได้เริ่มต้นด้วยกันที่ว่าขายโลชั่นผิวขาวก่อน โดยละจึงมาเฮ็ดเป็นทาหน้าหรือเป็นชาด้วย แล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์แบรนด์พีพีก็ได้มีสินค้า3ตัว คือมีโตโลชั่นทาผิวแล้วก็มีโตครีมทาหน้า หรือว่ามีโตชาเป็นที่ว่าช่วยในเรื่องหุ่นดีหรือว่าจ่อย รู้สึกว่าผลตอบรับคือดีเลย หากะเปิดโตได้แต่3ปี แต่ว่าตีกันตลาดได้แบบถล่มทลายเลยก็แม่น เพราะว่าเฉพาะเดือนที่ผ่านมาซื่อๆก็ยังสามารถเฮ็ดยอดขายได้อยู่ประมาณ 300,000 กระปุกต่อเดือนหนึ่ง
Nhớ trong do ตัวแทนดาวแบรนด์พีพีเนาะหยอขอละม่วงแบรนด์พีพีเนาะวิยอเตียชีวันได้รองมาลีรู้สึกเตียตัวเองชีวันได้หยอรองเจเทลีลอมัวนะเถาละมัวเจรู้สึกเตียเตามัวรองหางหยอรู้ละวันเดอนอเจยอการที่มัวแบรนด์พีพีเนาะมัวสุกงันหน้าเตาอีลูลีเนาะเตายออีเซมสุกหยอเทลีเจ้าของแบรนด์พีพีเนาะเทลีมอโอกาสไลหักรู้ละวันเดอนอนะเตามัวรองหางเลียว สาหายเจ้าแน่เตรียมแบรนด์พีพีเนาะเจต้องมัวจงหางเลยหรอ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรารู้สึกว่ามันใช้ดีมากเลย เราเป็นคนที่ใช้เองมาก่อนนะคะเราทำกับแบรนด์มาได้ 2 ปีแล้วค่ะ ยอดขายถล่มทลายมากเลย แม่นแบรนด์พีพีมันเฮ็ดให้ชีวิตเราพลิกผันเลย จากคนที่บ่มีต้นทุนมาก่อนก็เป็นคนที่ชีวิตดีขึ้นดีไซน์อยาก เฮาสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ไวบรรลุเป้าหมายได้ไวขึ้นซี้นะจากแต่ก่อนที่บ่เคยมีหยังเลยรู้สึกก่อนอื่นเบิดเนาะก็ต้องขอขอบใจทางเอื้อยปานก่อนเนาะที่ได้มอบโอกาสดีๆที่ได้ให้รางวัลอันนี้ให้กับน้องเนาะรู้สึกดีใจหลายและรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่ามาฮอดจุดๆนี้ได้ซี้นะ
สำหรับทางแบรนด์ PP เนาะจะมีการตลาดคือ มีการแจกคำหรือว่าให้โบนัสเป็นโดยการให้เงินด้วยตีการตลาดจะมีการ ตีตลาดไปทางประเทศคือเวียดนาม แล้วก็ทางจีนทาง USA แล้วก็ทางไทย โดย ถ้าว่า หลายๆคนที่ติดตามปานอาจจะรู้แล้วเนาะว่าปานแม่นไผและก็แบรนด์ใดเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังขออนุญาตฝากอีกเทื่อหนึ่งเนาะถ้าไผที่ว่ายังบ่เคยใช้แบรนด์ PP มาก่อนก็ลองมาใช้นำกันเบิ่งเด้อ แบรนด์ PP จะมีตัวซาเนาะซาเป็นตัว ยาจ้อยหรือว่าตัวที่ว่าสลายไขมันเนาะแล้วก็จะมีตัวทาหน้าที่ว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องว่าปัวฝ้าหรือปัวสิวหรือว่าเฮ็ดให้หน้าขาวหน้าใสเนาะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวโลชั่นผิวขาวเด้อถ้าไผที่ยังบ่เคยใช้ก็ลองมาใช้นำกันเบิ่งเด้อใช้ดีเนาะได้รับรางวัลปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วเด้อสามารถสั่งซื้อได้ทางTikTok โดยทาง TikTok แล้วก็ทางเฟซหรือทางเพจหรือว่าทาง WhatsApp ก็ได้เด้อ